สวัสดีจ้ามาพอกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องอีสานกินโป้วันนี้พาพี่น้องมากิน เมี่ยงปลาเผาจ้ะพี่น้อง ปลาเผาตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ได้เมนูแซ่บๆมา สู่พี่สู่น้องกินมากินอ่างพี่น้องอีกแล้ว มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันอันดับแรกเราต้อง ลอกกาบมันออกก่อน อะไรคือกาบมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมานำจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีถั่วลิสงมีข้าวปุ้นมีผัก มีผักสลัดกับผักโหระพา อืม พาพี่น้องมากินเมียงมานี่ กับบรรยากาศ ใต้ต้นมะม่วง หน้าบ้าน ย่างมาใหม่ๆสุกๆฮ้อนๆเลยพี่น้อง มาจ้ะห่อเลย อันดับแรก ปลาใส่ ถั่วใส่ เอา ไอ้ยะ ขนมจีนใส่ฟึบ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  ตามด้วย น้ำจิ้ม สองสูตรผสมกันเลยจ้ะ หวด ลงไป แล้วก็ตามด้วย มุมพี่น้อง อืม แมงวันขึ้นหลายค่ะบุ ไม่โหระพา ไม่กลาง ฮึบ ใส่ขนมจีนเข้าไป ใส่น้ำจิ้มเข้าไป แล้วก็ หมูพี่น้องหมู อือหือ อืม ไล่แมงวันซอยกันพี่น้องเอ้ย แมงวันหลายครับ สลัดกรอบๆ ฮึบ แล้วก็หวดลงไป ชึบ ชึบ อืม แต่ละคำเน้นๆ ฮึบ เน้นๆทุกดอก อืม ใบชะพูหรือเปล่า อันนี้สลัดกรอบ ฮึบ ใส่พริกลงไปด้วย มันพี่น้อง ชึบ อีกจะค่ำพี่น้อง อืมใส่ข้าวปุ้น สุดท้ายพี่น้อง <coughs> คำสุดท้ายค่ะ อืม บรรยากาศหน้าบ้านพี่น้อง แจ้งจ่างป่าง อืม อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้า ขอบคุณเด้อพี่น้อง ทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าจากพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานกินโปมช่องน้อยๆนี่นำเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า คลิปนี้ไปแล้ว